สวัสดีครับที่นี่รถบรรทุกดีๆแหล่งรวมรถบรรทุกมือสองและเครื่องจักรกลหนักเดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมรถหกล้อคอกขนาดเล็กนะครับ ก่อนอื่นนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งทุกแพลตฟอร์มนะครับอย่าลืมเข้าไปกดจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ทุกครั้งนะครับ วันนี้พามาชมรถหกล้ออเนกประสงค์นะครับเป็นคอกตัวรถนะครับ HINO XZU หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เก็บงานให้ใหม่หมดเลยคอกแข็งแรงนะครับพร้อมใช้งานสเปคคอกนะครับความยาวอยู่ที่ สี่จุดสาม เมตรกว้าง หนึ่งจุดเก้า และความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับ เครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับประหยัดน้ำมันนะครับ สนใจชมรถได้เลยนะครับ พิกัดพิมพ์รถบรรทุกดีๆสองนะครับพิมพ์ในแมปแล้วกดนำทางมาได้เลยค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น เท่านั้นนะครับสนใจนะครับสอบถามสายด่วนได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สาม สอง สาม ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สี่ ห้า ห้า สอง ศูนย์ จดไม่ทันอยู่บนหน้าจอด้านล่างซ้ายของพี่ๆนะครับ ส่วน Line แอดนะครับ มีแอดนำหน้านะครับ ไอ ดี มีแอดนำหน้าเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับขอรูปขอรายละเอียดขอพิกัดเพิ่มเติมได้ต้องการรูปมุมไหนนะครับ แจ้งทางแอดมินมาได้เลยเดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับเหมือนป้ายแดงนะครับ ทำความสะอาดให้ทั้งหมดแล้วนะครับ แอร์ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ รถใหม่ไม่น้อยๆนะครับ ปีใหม่ๆสนใจเป็นเจ้าของ ทักถามเราได้ทุกช่องทางนะครับทั้งเบอร์โทรและ Line ไอ ดี Line at Official นะครับ หรือมองหารถบรรทุกแบบอื่นนะครับทุกแบบทุกตัวถังนะครับหกล้อสิบล้อหรือหัวลากและหางพ่วงนะครับ แวะเข้ามาชมได้ทุกวันนะครับมาง่ายๆทางร้านนะครับมีสองฝั่ง ฝั่งขาเข้าและขาออกถนนพระรามสองแสมดำนะครับพิมพ์รถบรรทุกดีๆหรือรถบรรทุกดีๆสองนะครับกดนำทางมาได้เลย